ทุมวันสะไรโกสุม ประทุมวันเห็นไหม เป็นชั้นนาที่นา ชื่นชมเหมือนทำนาบรองที่มีแต่เรือนหญิงไร้เพื่อนที่รมแน่สมนะย่อมหมดแน่สนุกแล้วก็มีแต่ทุกข์ แต่ลมเอ่ยย่อมตรองตรมอยู่เป็นอัตรา จะมีผัวใหม่ ก็ใช่พี่ จะมีผัวใหม่ แน่ก็ใช่พี่ปากไปได้ผัวดีบวชเป็นพระ มา ว่าเขาไปนะ ผู้คนแน่คงนับ นา ถือตา ผัวพานแล้วนามัก จะทำลาย ผัวพานแล้วนา มัก จะทำลาย ตัวอย่างไม่ดี เห็นมี นะอยู่มา ดังฉันนะจะชักออกมา ขยายบางคนนะเบื่องานทิ้งบ้านหัวควายห่อผ้า ตามชายนะอยากจะอยู่ เมืองกรุงนะอยากไปตั้งตัวมีผัวบางกอกนะเหม็นเบื่อนะพวกบ้านนอกไอ้หนุ่มนะลูกคงปัญยศปัญญาดูราวกนางนกยูงนะพอถึงเมืองกรุงก็อยากจะเป็น คุณนาย พอถึงเมืองกรุงนะอยากจะเป็นเนี่ยคุณนายพอถึงเมืองหลวงไม่กี่เพลาต้องนั่งกินน้ำตา เพราะเจ้าผัวเขาได้เงินทองติดตัวนะเอาไอ้ผัวจังไรมันปอกลอกเอาไปจนเหลือแต่ งากระโปรงนะต้องสูญหมดสิ้น แน่ทั้งอินทรีย์เหลือแต่ ของดีนะมันยังหมายประสงค์นะต้องนอนทอดกายลงไปขายสวดทรงนะพอได้เก็บ ค่าตรง ไว้กินกันตายถ้าแม้นไม่ยอมถ้าแม้นไม่ยอมมันก็ซ้อมเอาตรงๆจะหนีกลับวัด หัวลำโพงนะหรือก็กลับนะไม่ได้ โออานิจจา เวทนาแต่คุณนายวิมานทลายลงไม่เป็นอัน วิมานเนี่ยทลายลงมาอีกเป็นอัน วิมานเนี่ยทลายนะลงมาอีกเป็นอัน ลืมซะอย่างนั้นนะโยม ปกติก็ ไปเทศที่ไหนนะ ก็จะมีอะไรแปลกๆให้เจอกันอยู่บ่อยๆโยมเอ้ย ไปเทศวัดโน้นวัดนี้ก็จะมีเรื่องแปลกๆให้เจอ วันก่อนก็ไปเทศเหมือนกันที่โน้นที่นครศรีธรรมราชอาตมาก็เจอเรื่องแปลกๆคือแปลกตรงที่โยมเขาชอบเดินมาที่ธรรมาสน์ เดินมาแล้วก็จะทำอะไรแปลกๆเหมือนโยมนี่แหละ จ้ะ แต่ตอนนี้เริ่มไม่แปลกแล้วโยม <laughs> จะโมทนาสาธุนะโยมนะ ทีนี้นึกได้เลย <laughs> จ้ะพระเทศก็เป็นอย่างนี้จ้ะโยม นึกไม่ออกบอกไม่ถูกก็บอกโยมไว้ก่อน ถูกสังคมแน่เขาโจมตีก็ว่าเป็นแม่ ผู้ดีแสนจะน่า ดานมันตกแน่นรกไม่มองแน่โลกัน สวยวิมานแน่เอาเวจี ก็แสนสงสารแต่แม่สาวท้องนาเมื่อถูกเขาพรี เขาพลาจนสิ้นสักราศีเขาซ้ำสาบด่าส่งนาที่โส เพณี ยิ่งเลวกาเลียง ที่เหลือเด่นแน่จะกลับตัวหาผัวกับเขาสักคนนะที่เป็นตัว เป็นตนนะหรือก็มองไม่เห็นผู้ชายดีๆก็หนีไปบวชเป็นพระ เป็นเณรเห็นมีอยู่แต่ จิ้งเหลนนะประเภทแมงดา มันก็เมียกินศีลธรรมมันไม่ถือพอเจ้าสมนะกระทือเห็นที หมดท่า บันที หัวซ้ำ แน่ ไม่นำพา ต้องนั่งกินแน่น้ำตา นี่จนกว่าตัว จะตาย พระเจ้ากรุงสนชัย ทัดทานให้พระนางมัทรีอยู่ในวัง บอกว่าความผิดครั้งนี้เป็นความผิดของเวสสันดร มัทรีไม่ได้มีความผิดไม่ได้รู้เห็นเรื่องราวอะไรต่างๆเลยจะไปทำไมเรารู้ เนี่ย เพราะอะไรพระเจ้ากรุงสนชัยไม่สามารถจะตรัสกับพระโอรสคือพระเวสสันดรได้ใจหนึ่งก็รักอีกใจหนึ่งก็ นะยังโกรธลูกอยู่ นะก็เลยแซงหันมาตรัสกับพระมัทรีคือยับยั้งพระมัทรีอยู่ในวัง แต่มัทรีไม่ก็ไม่ยินยอมอยู่ได้ให้เหตุผลว่ากลัวตัวจะเป็นม่ายอย่างที่ว่าให้โยมฟังนี่เนี่ย พระนางมัทรีได้บรรยายความเป็นม่าย ให้ พระเจ้ากรุงสนชัยได้สดับ สุดที่จะทางท่านได้อ้าวเมื่อมัทรีไปก็ไม่ว่าอีเมเต หัตถลาก็จะขอสอง นัดดาโบสวัสคือชาลีกันหา เจ้าทั้งสองไปแล้วเดี๋ยวจะไม่มีใครสืบสันตติวงศ์ดำรงราชไม่มีใครเป็นกษัตริย์ต่อพ่อขอชาลีกันหาไว้ก่อน มัทรีก็มายกให้ นะ บอกลูกเป็นแก้วตาดวงใจของหม่อมฉัน นะ เมื่อไล่แล้วก็ต้องไปกันให้หมดจะได้ไปอมยาพ่นฝนยาทาตามประสายากประสาจนอยู่กันแบบจนๆนี่แหละ นะอยู่ได้ นะ สุดท้าย เมื่อไม่เป็นผลสี่กษัตริย์ คือพระเวสสันดรและพระนางมัทรี พร้อมด้วยชาลีกันหา เสด็จขึ้นราชรถเทียมด้วยม้า ออกจากประตูวัง เวียนรอบพระพาราเป็นการสั่งเมืองถึง3 รอบ ท้ายกันธนาการมีแหล่สำคัญอีกแหล่หนึ่งที่เรียกว่าแหล่พระเวสสันดรสั่งเมือง จะเป็นประการใดนั้นให้ท่านทั้งหลายได้สดับ ด้วยกระเจ้ามัทสี อุตโม วา